อ่ะจ้า
คลิปเสนอหน้ารวดน่ะ
อ่ะ
กะยากะยากะยามา
มา
อย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยว
อ่ะส่วนเลย
ดูกล้องให้ค่อยไหม
เออยาพอดีแหละพอดีแล้วยะ
พอดีแล้วบ่
เออ
โอ้ซีนแน่นอนจัง
อ่ะสวัสดีค่ะ
เอาก็
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้าย
ยามาอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
บ้าน
เออ
สวัสดีค่
มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอนแฟมิลี่นะคะ
ะสวัสดีนะคะ เข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
ช่องแอนแฟมิลี่ ค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะ
ก็มี เราก็ดูประเด็นนะคะมีช่องหนึ่งเนาะที่เราดูมาเมื่อกี้นะคะ
ประเด็น ค่ะ
เรื่องราวนะคะที่ อ่าบอกว่ามันจริงไหมหรือไม่จริงนะคะในเรื่องของลุงช่างนะคะหยอกลุงหว่างนะคะวันที่ วันที่อยู่ที่ครัวกลางเก่านะคะครัวกลางเก่า
มันมัน เรื่องนานแล้วจะเอามาทำใหม่
นานแล้วค่ะเรื่องนานจะเอามาเล่าใหม่นะคะ
เอามาเล่าใหม่เออ
อ่าเรื่องนานแล้วแต่
ก็
เอามาเล่าใหม่
เราก็จะมาเล่าใหม่เพราะ
อืมเพราะ
ค่ะ
เราไปเจอ
ว่า
คลิป
ไอ้
ไปเจอในคลิป
มันมันไม่ใช่
นะ
ค่ะ
เนาะ
เอ่อซึ่งเราฟังแล้วมัน
ที่เขาทำคลิปไปมันไม่ใช่
มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าเขากำลังตำหนินะคะ
ใช่ อืม
ลุงช่างว่าเอ่อตีลุงหว่าง
อืม
นะ
ใช่
ตีเผอิญเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนาะ
ใช่เราก็อยู่
เราอยู่ใน
อ่าเรา
ใน
เหตุการณ์
ก็จะมายืนยันนะคะ
เหตุการณ์
จ้า
ใช่
อ่าว่าจีตีจริงหรือไม่จริงนะคะ
อืมใช่
อ่ะเดี๋ยวให้ยาชิเล่า
ค่ะ
อ่ะอย่าอ่ะ
ก่อน จุดเหตุมาจากตรงไหน
อืม
ค่ะจุดเหตุนะคะเรื่องนั้นวันนั้นเก็บข้าวเก็บหินออกจากข้าว
ค่ะ
ข้าวสารมันมีหินเยอะก็เลย
ค่ะ
ให้เด็กๆช่วยกันแล้วก็สวด้วยให้งานเบาที่สุดก็คือเก็บหินออกจากข้าว เก็บออกจากข้าวแล้วทีนี้ลุงก็เลยหยอก
ค่ะ อ่า
ค่ะแล้วก็เลยลุงก็เลยหยอกบอกว่าให้เด็กๆเก็บหินออกก็จะมี น้อง พลอยด้วยนะวันนั้นน่ะก็จะมีน้องพอน้องอะไรด้วยกันหลายคนเด็กๆด้วยแล้วก็
อ่า ค่ะ
สวด้วยพอดีลุงหว่างมาลุงก็เลยหยอกหยอกเหมือนหยอกลุงพันธุ์นี่แหละ
ค่ะ
หยอกเหมือนเพื่อนพันธุ์นี่แหละหยอก ลุงนะคะสังเกตว่าคนคนไหนที่ลุงรักลุงก็จะหยอก หยอกบ่อยมากถ้าคนลุงที่ลุงจะ
ค่ะ
ไม่ได้ด้วย
อ่ะป้าดา
เป็นคนพิเศษ
ไม่ได้ก็อยู่ในเหตุการณ์
ก็อยู่ป้าดาก็อยู่นะ
ป้าดาก็อยู่
เออมามามา
เออ
ใช่ไหม
ป้าดาอยู่เก็บเก็บ
มา
มีน้องนาเดีย
เก็บเมล็ดเลย
มีน้องนาเดียกับ
มีทุก
เออ
น้อง
น้องแหละน้องตอง
น้องนาเดียกับน้องตอง
มีลูกน้อง
เติงมีทุกน้อง
ตอง
เออก็
น้องตองด้วย
อืม
ก็คือลุงช่างอยากให้เด็กนั้นเขาเรียกว่ารู้จัก
อ่า
สอน
ในการที่เอ่อได้ความรู้นะคะเวลาเขาโตขึ้นน่ะเขาจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ก็คือลุงช่างอ่ะแนะนำให้น้องนาเดียกับน้องตองนะครับก็คือถ้าน้องเวลาเรามีข้าวสารเนาะช่วยช่วยพ่อแม่
เออ เก็บหิน
นะคะก็เก็บหิน
ค่ะช่วยช่วยสวเก็บ
อ่ะ เออช่วยสวช่วยอะไรแม่แม่
เวลาย่าพามาย่าพาก็เก็บนะ
อ่า
ย่าพาก็เก็บออกให้เหมือน
โอ้ยถ้าถ้า
อ่า
กัน
ตอนนั้นน่ะมินน้อยมาอยู่นะมินน้อยยิ่งช่วยเลยเห็นไหมเราทำอะไรมิน
อ่านั่นแหละแล้วก็เก็บ
อ่า
น้อยช่วยทุกอย่างเลย
ออกแล้วก็ทีนี้ที่เหตุการณ์ว่าลุงลุงช่างตีลุงหว่างนะมันไม่ใช่เลยนะคะพอดี
ค่ะ อืม
หยอกแล้วก็
ค่ะ
อ่าหยอกเนี่ยตีไม้หลังด้านหลัง
ใช่ อืม
แล้วก็หยอกหัวกันอยู่ลุงหว่างก็หัวเราก็หัวเราะ
เออ ก็คือก็คือลุงช่างทำแบบนี้
วันนั้นน่ะ เออแต่ไม่ได้โดน
อย่างนี้นะคะ อ่า ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้โดน
อ่ะอ่ะ เอ่อ ป้าไทยบ้าน
ว่ายังไงป้าไทยบ้าน
เออปัจจุบันก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่
อ่า เป็นไง ลุงช่างตีลุงหว่างจริงไหม
ตีจริงแต่ไม่ได้ว่าตีโดนนะตีแบบตีแบบว่าหยอกหยอกนั่นแหละแล้วก็หยอกหยอกแล้วเราวัน
ด้านหลังว่าตีใส่ไม้
อ่า
นั้นเราจะเดินทางไปไหนกันด้วยใช่ไหมจำได้อยู่เนาะเออใช่
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ตอนนั้นน่ะแม่ดาก็เก็บหินพอดีเนาะ
อ่ะ
ใช่กำลังเก็บ
เอออ่าแม่ดา
เออ ก็กิน
หิน
ค่ะ
อืม
ก็เก็บหินนั่งเก็บหินอยู่นี่แหละ ลุงแกก็หยอกก็หยอกแบบ
อ่า
แกเสียงดังซื่อๆ
หยอกในกลางวงข้าวด้วย
อ่า
เออ
เนาะตอนนั้นน่ะ
กลางวงข้าว
ก็คือก็คือถ้าใคร ถ้าใครที่รู้จัก เอ่อ ลุงช่างนะคะ ลุงช่างก็จะหยอกไม่กี่คน ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีลุงหว่าง
ใช่ กับลุง
เอ่อลุง
กับลุง
พันธุ์
พันธุ์ไทยมานนอก
พันธุ์อืม
แค่นี้
นะคะ ใช่ค่ะ ที่เพิ่นสามารถเล่น เล่นหยอกล้อหวยอะไรกันได้นะคะ เพราะว่าลุงหว่างก็เปรียบเสมือนคนที่
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
แล้วก็เป็น
นะคะ
เดียวกันเป็น
ญาติทางป้า
อ่าเป็น
ญาติ
แตน
ญาติทางป้าแตน
ด้วย
แล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกตั้งแต่อยู่กกอก
ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ อย่างลุงพันธุ์เนี่ยก็เป็น เอ่อ ผู้ที่ใกล้ชิดนะ
ใช
อ่าลุง
่
ลุง ลุงช่างมากนะก็เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเพื่อนนะคะ
ใช่
ที่หยอกล้อกันนะ
ใช่
ก็พอดีมีประเด็น ที่เราเห็นในคลิปนะคะว่ากำลังพูดคุยกันตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลด้านนอกนะคะ กำลังพูดถึง เอ่อ ลุงหว่างนะคะ ว่าลุงช่างตีลุงหว่าง ลุงหว่างเจ็บจริงเหรอนะคะ พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์และเป็นพยานนะคะว่า ไม่ได้ตีจริงค่ะ
อืม
ก็ทำท่าเหมือนจะตีแต่ไม่ได้ตีแบบ
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนหยอก
เพี้ยเพี้ยเพี้ยอะไรขนาดนั้น
หยอก
ตีด้านหลังแต่ว่าฝ่า
มันไม่ใช่ค่ะนะคะค่ะ
หยอกหยอก
อารมณ์กับพื้นก็ไม่ได้โดนเราก็ยังดูอยู่ก็ไม่ได้มีอะไร
อ่า เพราะตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์ก็หลายคนนะ
ค่ะหยอก ใช่
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ อ่าฝากถึงเนาะนะคะฝากถึง ถ้าพูดพูดก็พูดให้พูดความจริงหน่อยไม่ใช่ว่าออกไปแล้วจะจะพูดแบบ
เออ
ให้มันเป็นเชื้อไฟให้มันเป็นอะไรนะคะก็ ถ้า ออกไปแล้วอยากฝากบอก ลุงหว่างด้วยว่าคนบ้านเดียวกันถ้ามันไม่จริงก็อย่าเอามาพูดอย่าใส่เชื้อไฟ ค่ะก็คิดเห็นตอนที่เราเข้ามาช่วยเหลือเราว่าเรามีเราอะไรเรารู้จักเราได้ทำ YouTube ถ้าไม่ถ่ายชีวิตลุงป้าเราก็ไม่ได้เป็น YouTube เราก็ไม่ได้หรือว่าลุงหว่างไม่คิดแบบย่าเหรือคนบ้านเดียวกัน ถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันนะคะอย่าใส่ไฟ นะคะอย่าใส่ไฟพูดไปตามความจริงนะคะย่าก็ขอฝากถึงลุงหว่างแค่นี้แหละ ค่ะ
แอนพูดเก่ง
อ่ะ นะคะ ก็ เอส เอ็น ก็อยากจะพูดถึง เอ่อ บุคคลนะคะที่พูดถึงเรื่องของลุงช่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องลุงช่างตีลุงหว่างจริงไหมนะคะ ก็อยากจะพูดถึงนะคะว่าเอ่อถ้าไม่เห็นไม่รู้นะคะ ก็ไม่ต้องไปพูดใส่ใส่ไฟเหมือนที่ย่าชีพูดนะคะ ก็คือถ้าเป็นคนบ้านเดียวกันนะ ถ้ามีความรักก็จะไม่พูดใช่ไหมคะเอออันนี้เราไม่รู้ว่าเออเขาเป็นคนยังไงเราก็ยังไม่ทราบนะคะค่ะถ้าถ้าถ้าความจริงก็ให้พูดความจริงค่ะนะไม่ใช่ว่าไปพูดใส่ไฟให้ลุงช่างดูเสียหายดูไม่ดีนะคะ ใช่ไหมย่าชิ
ใช่
นะคะเพราะว่าถ้าเพราะฉะนั้นให้พูดความจริงค่ะ
ค่ะ
ให้พูดความจริงอย่าไปใส่ไฟ
ใช่ให้พูดความจริง
นะคะอ่าฝากถึงด้วยนะคะ ฝากถึงเอ่อคนที่อยู่ในครอบครัวหรือว่าเอ่อคนที่ใกล้ชิดนะคะ ก็ฝากลุงหว่างด้วยนะคะ
ให้ป้าดาพูดบ้างป้าดาก็ญาติกัน
ค่ะ อ่า
ก็เป็นญาติกันนะคะ เป็นพี่น้องกันสายเลือดเดียวกัน ก็รักดอกจึงหยอกเล่น
นะ
ลุงเขาหยอก คือเขาคนไหนหยอกได้เขาก็หยอกเลยค่ะ คนไหนที่ไม่พูดเขาก็หยอกได้ คือจริงๆแล้วก็คือเป็นการหยอกล้อเล่นกันนะคะ อย่าถือสาหาความอย่าคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ เอฟ ซี ก็แค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ตามนี้นะคะพวกเรา
แม่ดาก็อยู่ใน
ค่ะตามนี้
<laughs> นะ
เหตุการณ์
ค่ะ
พวกเราก็อยู่ในเหตุการณ์
จริงนะคะแม่ดาก็อยู่ใน
ย่าก็ในใน
ก็ออกมา
เหตุการณ์จริง
ฐานะคนบ้านเดียวกันก็เลยออกมา
พูดเนาะ นะ นะ
ตรงนะคะศีลนะคะเป็นยังไงก็แบบนั้นนะคะเราไม่ได้พูดอวยกับใคร
อืม ใช่ค่ะเพราะพวกเราเห็นเหตุการณ์
เพราะว่าเราเห็นในเหตุการณ์
ค่ะ เห็นเหตุการณ์ยังไงก็พูดตามความจริงค่ะไม่มีการว่ามาเสแสร้งพูดคำพูดอะไรทั้งสิ้น
ในวันนั้น ค่ะ ค่ะไม่ได้อวยไม่ได้อะไรทางลุงนะคะเราเห็นเราเห็นแบบนั้นจริงๆ
นะไม่ได้อวยลุงลุงช่างด้วยนะคะ ค่ะ เพราะอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมป้าชาวบ้าน
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
ไม่ไม่ป้าในบ้านฝากฝากฝากคนที่จะเอาเอาเรื่องของลุงช่างไปพูดนะ
ค่ะ อืม
ถ้าถ้าไม่ไม่รู้จริง
อืม
ก็อย่าเพิ่งพูดเนาะเราคน
ก็อย่าพึ่ง ใช่
ขนาดเราอยู่นี่นานยังเรารู้เยอะแยะแล้วเรายังไม่พูดความจริงอะความดีๆของลุงอะมีเยอะแยะเอาไปพูดก็ได้
พูดบ้างอืมใช
ค่ะเอาความดีของลุง่ช่างไปพูด
ใช่ ใช่เอาไปพูด
นะคะ
อืม
ใช่ไม่ใช่จับประเด็นนะก็พูดนี่ก็พูด
ใช่ ไม่ใช่นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆก็
เออ
เออ
ทำให้เป็นลุกเป็นฟืนเป็นไฟอย่างเงี้ยมันมันดูแล้วมันไม่ใช่เนาะ
อืม อ่าก็อยากฝากนะ
อืม
ใช่
คะให้ลุงให้ลุงหว่างพูดความจริง
ค่ะ
นะบอกกับใครก็ช่างนะคะ ก็ขอให้พูดในพื้นฐานของความเป็นจริง
ใช่
นะคะไม่ต้องไปใส่ไฟกันนะคะ
ใช่ ค่ะไม่อยากให้คนบ้านเดียวกัน
ลุงหว่างน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด
อืม
ใช
น่าจะเป็นคน่ที่รู้ดีที่สุดนะคะ ถ้าอยู่ในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
เพราะลุงหว่างก็อยู่ที่นี่นะคะ ถามว่าพวกเรารักน้องตองไหมรักค่ะ
จ้ะ รัก
รักรัก
อ่าไม่ไม่รัก
เราก็รัก
ก็คงจะไม่ถึงขนาดนี้ค่ะ
ใช่
มีไปไหนมาไหนก็ซื้อของฝากให้ลุงให้น้องตองตลอดนะเราก็รักน้องทองนะคะจ้ะไม่ใช่ว่าเราจะเกลียดเด็กๆนี่คือเอ่อผ้าผืน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่สะอาดขาวสะอาดไม่เกี่ยวกับเด็กนะคะ
ขาว ลุงหว่างก็เหมือนกันก็รักเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเป็น
ค่ะ ใช่
ใช่
คนบ้านเดียวกันกับย่า
อืม
เราอยู่ที่ครัวมีอะไรก็เรียกลุงหว่างกินเนาะย่าเนาะ
ใช่เรามีอะไรก็เรียกลุงหว่างมากินมีอะไร
อืม
อ่า
เราไปฝากลุงหว่างประจ
อืม
หยอกล้อนะคะ
เออ
ำย่าจะให้ประจำเลย
ก็คือ ก็คือที่ลุงหว่างออกไปนั้นมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรานะคะ
ใช่
ใช่
มันเป็นการตัดสินใจของลุงหว่างเอง
ของลุงหว่าง
ค่ะเป็นการ
นะคะ
เอง
ตัดสินใจของลุงหว่างเองนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเรานะคะ จากพวกเราก็ยังเอ่อมีความเคารพนะมีความรักลุงหว่างและน้องตองนะคะค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างไปเอ่อทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะจ้ะนะคะ
อยู่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
ค่
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
ะ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
ก็ฝากถึงลุงหว่างเด้อว่ายังรักและห่วงใยเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่ายังไงเราก็คือสายเลือดเดียวกัน
ค่ะ ค่ะเพราะเพราะว่าเพราะว่าป้าดาเป็น
ให้เข้าใจตรงนี้ อืม
ญาติพี่น้องลุงหว่างเนาะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ